สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แฟนเพจทุกคนทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกใหม่ที่เข้ามาดูด้วยนะครับ และก็ยินดีต้อนรับสมาชิกเก่าด้วยนะครับ ที่กลับเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ คุณโชคเพชรยนต์นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ จะพาเข้าไปดูรถคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนไปดูกันยังไงช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเริ่มกันเลยนะครับ รถของเราอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่อยู่ในเต็นท์นะครับ ตัวนี้เป็น Nissan Navara ตัว สองจุดห้า อี เป็นตัวตกแต่งพิเศษมาจากโรงงานนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า อี Limited Black Edition นั่นเองนะครับ ในส่วนของราคาที่เราเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเป็นปี สองพันสิบเก้า สีแดงนะครับดำนะ ทะเบียนย้ำนะครับ ทะเบียนที่เห็นอยู่หน้ารถนะครับ สอง ขอไข่รอจุฬานะครับ หนึ่งหนึ่งสามเก้า ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจในส่วนของตัวรถคันนี้ โทรมาสอบถามระบุเลขทะเบียนให้โชคนิดนึงนะครับ โชคจะได้เช็คว่าสถานะของเขาอยู่ในสถานะติดจองขายไปแล้วหรือยังหรือว่ายังอยู่เนาะ โอเค ในส่วนของระยะทางระยะทางที่ใช้ไปสำหรับรถคันนี้นะ ก็คือ สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ โอเค เราไปดูในส่วนของตัวกระจังหน้ากัน ความสมบูรณ์ของตัวรถกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวของ Nissan Navara นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่โครเมียมนะครับ จะตกแต่งเป็นวัสดุสีดำเงานะครับ สภาพของตัววัสดุผิวผิวนะครับ ยังไม่มีรอยขีดข่วนให้เห็นแต่ประการใดนะครับ สภาพยังสวยสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ระยะทางวิ่งไปแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะครับ กระจังหน้าเป็นสี ดำเงานะครับ ตรงตะแกรงเป็นสีดำด้านนะครับ ฝั่งโลโก้นิสสันเป็นโครเมียมชัดเจนตรงกลางนะครับ ถัดขึ้นไปด้านขวามือนิดนึงนะครับ จะเป็นลักษณะของไฟนะครับ ไฟหน้าของตัว Navara ตัวนี้ตัวเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์แล้วนะครับ เป็นแบบลูกแก้วนะครับ ส่วนตัวขอบของโคมไฟนะครับ จะเป็นไฟ daylight จะเป็นไฟสว่างตอนกลางวันนะครับ เวลาวิ่งนะ ถัดลงไปนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของตัว ชุดไฟตัดหมอก ตัวโคมไฟตัดหมอกยังใสอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของรอบๆของไฟตัดหมอก ตัวนิสสันตัวนี้ได้ตกแต่งวัสดุเป็น สีดำเงานะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะเป็นโครเมียมนะครับทำให้ตัวรถ ดูดุดันขึ้นนะครับ ให้มัน match กับตัวสีแดงของเขานะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงเดิมมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มีการแก้ไขปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของบริเวณกันชนหน้านะครับ ชิ้นงานเดิมนะครับผิวเดิมโครงสร้างเดิมสีเดิมนะครับไม่มีถอดเปลี่ยนแก้ไขซ่อมแซมแต่ประการใด รวมถึงฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าเป็นสติ๊กเกอร์มาจากโรงงานนะครับเราไม่ได้มีการแก้ไขไปเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดจากโรงงานนะเป็นมาจากโรงงานเลยนะครับ ต่อไปไปดูในส่วนของด้านข้างนะครับ จะให้ดูเป็นแนวยาวนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นสังเกตในลักษณะของลักษณะด้านข้าง จะไม่เห็นรอยบุ๋มรอยลักยิ้ม ไม่เห็นนะครับไม่มีเนาะรอยบุ๋มรอยลักยิ้มนะครับสภาพบางเดิมทั้งคันโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมนะ ถัดลงมานิดนึงนะครับในส่วนของตัวสเปคล้อ Black Edition อะไรก็ต้องดำไว้ก่อนนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีดำเงานะครับเป็นสีดำเงาขนาดหกรูนะครับ มาพร้อมกับยางสองห้าห้า หกสิบ สิบแปดนิ้วนะครับล้อแม็กเป็นขนาดสิบแปดนิ้วนะยางเป็นยางสองพันสิบแปดอยู่นะครับสภาพของดอกยางนะครับ ผิวของตัวเนื้อยางนะครับยังไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็นแต่อย่างใดนะครับสภาพยังสมบูรณ์ดีอยู่ รวมถึงตัวร่องยางนะครับยังหนาอยู่ใช้งานได้อีกยาวทีเดียวนะครับไปดูในส่วนของบริเวณในซุ้มล้อกันนิดนึงนะครับบริเวณด้านหน้านะ ตัว หัวโช้คนะครับยังไม่มีการทรุดตัวแต่อย่างใดนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่มีการแกะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ชุดลูกหมากนะครับยังไม่มีลูกยางยังไม่มีการบิดเบี้ยวแต่อย่างใดนะครับยังสภาพเดิมอยู่นะครับกับระยะทางแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโล ถือว่าน้อยนะครับรถคันนี้วิ่งน้อยมากนะครับ มุดยึดยางต่างๆยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับไม่มีฉีกขาดแต่ประการใดนะครับในส่วนของด้านในนะ ออกมานิดนึงนะครับ ที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับในส่วนของ Black Edition ก็จะเป็นในส่วนของตัว คิ้วกันสาดนะครับเป็นคิ้วกันสาดแท้มาจากโรงงานนะครับเป็นสีดำด้านหมุดหลอกนะครับขนาดหกนิ้วนะ มาจากโรงงานนะครับไม่ได้ใส่เพิ่มเติมเต็มแต่อย่างใดนะครับ ถัดขึ้นไปนิดนึงนะฮะในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงานะครับคาดสติกเกอร์สีส้มแต่ใต้บริเวณของสติกเกอร์สีส้มฝังด้วยไฟเลี้ยวนะครับ นี่นะฮะบริเวณนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ เวลาเปิดจะเป็นเส้นยาวๆนะครับ บริเวณข้างตัวถังในส่วนของนาวาร่าตัวนี้ได้ตกแต่งเป็นส่วนของสติกเกอร์เข้าไปนะครับสติกเกอร์ลายเขาเรียกว่าลายอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเขาแปะเข้าไปให้มันดูเท่ขึ้นดูโดดเด่นขึ้นนะครับ บริเวณตัวถังนะครับ บางเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีถอดเปลี่ยนแก้ไขแต่อย่างใดนะครับ บันไดข้างตกแต่งเป็นโทนสีดำนะครับคาดสติกเกอร์สีส้มมาให้เพื่อให้เข้ากันกับตัวบริเวณของกระจกมองข้างนะครับ มือเปิดประตูสีดำเงานะครับทั้งสี่บานนะครับ แต่แฝงความหรูหรานิดนึงในบริเวณตรงส่วนของตัวคิ้วกระจก เป็นโครเมียมนะครับสภาพของกระจก แท้เดิมจากนิสสันนะครับ ผิวด้านข้างนิดนึงนะครับในส่วนของด้านหลังนะฝากระโปรงกระบะหลังนะ สวยเดิมไม่มีรอยบุ๋มไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับไปดูในส่วนของใต้กันโคลนหลังนิดนึงนะครับ บริเวณของ ใต้ ซุ้มล้อหลังนะครับ จะแทบจะไม่มีรอยโคลนรอย การใช้งานที่สมบุกสมบันเลยนะครับสภาพยังสวย สายล้างอัดฉีดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างด้านหลังนะ รอยสนิมไม่เห็นยังไม่เห็นมีขึ้นมาให้เห็นนะครับ ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ถัดไปเลยไปดูส่วนของด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ไฟท้าย ยังไม่ใช้ยังไม่ใช่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะยังเป็นแบบของเดิมจากโรงงานอยู่โคมเดิม ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกหักแต่ประการใดนะครับในส่วนของฝาหลังให้ดูตามแนวด้านข้างนะครับไม่มีรอยบุ๋มไม่มีรอยลักยิ้งแต่ประการใดนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ กันชนหลังทำเป็นสีดำเงานะครับ ตรงพื้น ที่เราเห็นมีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับ บริเวณนี้นะครับ ในส่วนของกันชนแต่ไม่ต้องไปกังวลใจนะครับในส่วนนี้เราจะดูแลแก้ไขซ่อมแซมก่อนส่งมอบให้อยู่แล้วนะครับก็สบายใจได้ในส่วนนี้นะ แก้ไขให้อยู่แล้วก่อนส่งมอบนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ส่วนของไฮไลท์เด็ดของเขาในส่วนของฝากระโปรงหลังนะครับฝากระบะหลัง นิสสันจะออกแบบในส่วนของฝาหลังมา ให้มีพื้นที่ มากพอที่นั่งตรงบริเวณขอบกระบะหลังได้อย่างสบายนะครับมีพื้นที่กว้างประมาณเกือบหนึ่งคืบมือนะครับ นั่งได้สบายๆนะครับ มือเปิดสีดำด้านนะครับโลโก้นิสสัน สัญลักษณ์สัญลักษณ์บ่งบอกตัว E ของเขานะครับชัดเจนนะครับ ไม่มีถอดเปลี่ยน เอาตัวฝากระบะไปซ่อมสีแต่ประการใดนะครับที่เห็นตำหนิของรถคันนี้มีแค่อย่างเดียวคือจุดเดียวคือตรงส่วนของกันชนหลังซึ่งเราจะแก้ไขให้อยู่แล้วดังนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะ ไปดูในส่วนของแนว กระบะหลังตอนหลังฝั่งขวานะครับ ก็ยังไม่มีรอยบุ๋ม รอยขีดข่วนแต่ประการใดนะครับ แนวด้านข้างของฝาประตูด้านขวาก็เหมือนกันนะครับสังเกตตามแนวของเส้นแสงไปนะ สมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ไม่มีรอยบุ๋มให้เห็นเลยนะครับขีดข่วนก็ไม่มีให้เห็นเลยนะครับ แต่ก่อนส่งมอบเราก็จะทำการขับเคลือบขัดเคลือบสีให้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ ให้รถดูเงางามยิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะครับแต่ตอนนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับยังมายังไงก็อยู่อย่างนั้นอยู่ เจ้าของเดิมมายังไงก็ยังอยู่สภาพนั้นอยู่นะครับต่อไปไปดูห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับ ต่อมาก็จะมาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับนิสสันนาวาร่าตัวนี้ตกแต่งห้องโดยสารเป็นพื้นสีดำนะครับโทนสีดำทั้งคันนะครับ มีแฝงความสปอร์ตนิดนึงโดยการเดินด้ายสีส้มบริเวณของแนวตะเข็บและก็แนวเส้นสายของเบาะนะครับ เข้ามาดูด้านในกันเลยนะครับในส่วนของแผงประตูโดดเด่นเลย บุเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีส้มนะครับให้มันเข้ากับสติ๊กเกอร์ด้านนอกที่เป็นสีส้มนะครับ แผงประตูเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ว่าออโต้ขึ้นลงที่ฝั่งคนขับคนเดียวเท่านั้นนะครับ ในส่วนของบริเวณตัวเบาะนะครับ ตกแต่งเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตรงที่รองรับ แผ่นหลังและตรงที่รองรับตรงบริเวณที่นั่งนะครับเป็นสีส้มนะครับ เดินด้ายเดินตะเข็บด้วยสีส้มนะครับทำให้รถดูสปอร์ตดูลงตัวยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเป็นแบบ manual นะครับปรับขึ้นลงได้ปรับเอนได้นะครับเลื่อนสไลด์ไปมาได้นะครับในส่วนของตัวเบาะนะ ถัดมานิดนึงนะฮะในส่วนของบริเวณตัวคอนโซลหน้านะครับ ก็จะมีที่วางแก้วให้นะครับซึ่งรถกระบะบางรุ่นไม่มีให้นะครับ เป็น trip A trip B นะครับ reset trip นะแล้วก็ความสว่างของหน้าจอนะครับอันนี้ก็เป็นฝาถังน้ำมัน เป็นในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับรับสายวางสายบลูทูธนะครับ cruise control มีให้นะครับในส่วนของพวงมาลัยของนิสสันนะครับ ไปดูของหน้าจอกันนะครับ เลขไมล์เดิมๆนะครับหน้าจอเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับไม่ใช่ดิจิตอลนะครับแต่ว่าตรงบริเวณส่วนของจอตรงกลาง เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับแสดงผลต่างๆนะครับสามารถควบคุมได้ตรงพวงมาลัยได้ด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของหน้าจอตรงกลางนะ ระยะทางที่วิ่งไปก็คือ สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะครับอันนี้คือไมล์แท้ๆนะครับบริษัทเราไม่มีนโยบาย ไม่มีนโยบายย้ำนะครับไม่มีนโยบายกอไมล์เด็ดขาดนะครับ ได้กับเจ้าของเดิมมายังไงขายอย่างนั้นนะครับมั่นใจได้ในส่วนของระยะทางแท้จริงนะครับ ถัดขึ้นมาจะเห็นเด่นชัดนิดนึงนะครับในส่วนของปุ่ม Start Navara นิสสันจะวางปุ่ม Start ที่ด้านซ้ายมือเท่านั้นนะครับเป็นรถยี่ห้อเดียวที่วางปุ่ม Start ไว้ที่ซ้ายมือนะครับส่วนมากจะวางขวามือกัน เพื่อเพิ่มความปลอดภัย นะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ถัดมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ ขนาดห้านิ้วนะครับไม่ใช่เจ็ดนิ้วนะครับขอโทษทีนะครับขนาดห้านิ้วนะฮะแสดงผลเฉยๆ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม อะไรก็ว่านไปนะครับในส่วนของหน้าจอนะ แอร์นะครับยังเป็นแบบลูกบิดอยู่นะครับ พัดลมนะครับองศาตรงนี้นะครับปรับได้นะครับเชื่อมต่อต่างๆ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตรงพอร์ตเชื่อมต่อพวกกล้อง อะไรสารพัดของเขานะฮะกล้องที่ติดหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยฮะ บริเวณตรงคอนโซลหน้านะครับ ลิ้นชักมีแค่ชั้นเดียวนะครับชั้นล่างชั้นเดียวชั้นบนจะไม่มีให้เหมือนบางยี่ห้อนะครับ ในส่วนของคอนโซล ก็ยังบุหนังเหมือนกันนะครับเดินด้ายสีส้ม มีชั้นเดียวนะครับ ในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระนะ ตรงส่วนของคอนโซลกลางนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ถุงครอบเกียร์เป็นหนังเดินด้ายสีส้มเหมือนกัน ให้มันเข้ากับตัวเบาะนะครับ ไปดูด้านหลังกันเพิ่มเติมนะครับ เช่นกันนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ได้บุในส่วนของแผงประตูด้านข้าง เป็นสีดำเดินด้ายสีส้มนะครับ เข้าไปด้านในนิดนึงนะครับ ที่เห็นเด่นชัดเลย เดินเข้ามาปุ๊บ จะเห็นตรงส่วนของคอนโซลกลางนะครับ Nissan Navara ทุกรุ่นนะครับ จะมีแอร์หลังให้ ทุกรุ่นนะครับ ย้ำนะครับ ยกเว้น Single Cab นะ King Cab Double Cab จะมีแอร์หลังให้แทบทุกคันนะครับ อีกเอกลักษณ์อันโดดเด่นของนิสสันเขานะครับ คือแอร์หลังนะ ต่อมา มาดูในส่วนของตัวสภาพเบาะ แถวสองกันนะครับ สภาพยังสวยสมบูรณ์ดีอยู่ เป็นเบาะหนังนะครับ เดินตะเข็บสีส้ม ตรงพื้นที่รับหนักเป็นสีส้มนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนผ้านะครับ เป็นเหมือนลักษณะผ้านะครับ <coughs> สวยสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ต่อไปไปดูห้องเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ มาดูในความมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ของ Nissan Navara คันนี้กับระยะทางที่วิ่งไปเพียง สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะครับ มาดูความสมบูรณ์ของเขานิดนึงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรดีเซลนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ลิตรดีเซลนะ สภาพของห้องเครื่องนะครับ ระยะทาง สี่หมื่นแปดพัน กิโล ถังพักน้ำมันเบรกนะครับ น้ำฉีดกระจกยังเป็นสีขาวใสอยู่เลยนะครับ ไม่มีเหลืองขุ่นให้เห็นแต่ประการใดนะครับ ในส่วนของสภาพห้องเครื่องนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มให้เห็นแต่จุดใดจุดหนึ่งเลย แม้แต่จุดเดียวนะครับ ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะ มาดูในส่วนของพลาสติกนิดนึงนะครับ ยังมองเห็นระดับน้ำมันได้ชัดเจนนะครับ ถังยังพลาสติกยังใสดีอยู่ ถังพักน้ำหล่อเย็นนะครับ สามารถมองเห็นระดับน้ำได้ชัดเจน สภาพของแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับ สภาพสมบูรณ์ดีอยู่ มาดูในส่วนของตัวบริเวณในส่วนของแก้มข้างและฝากระโปรงนะครับ น็อตแก้มข้างน็อตเดิมนะครับ ไม่เคยถอดแก้ไขปรับเปลี่ยนแต่อย่างใด ไม่มีรอยถลอกของสีหัวน็อตแต่อย่างใดนะครับ บริเวณแก้มข้างก็เหมือนกันนะครับ สีเดิม นะครับ แนวเดิมทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าแนวเดิมทั้งหมดนะครับ ในส่วนของบริเวณคานหน้านะครับคลิปล็อกเดิมไม่มีถอดแกะเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีรอยแกะให้เห็นนะครับ สภาพเดิมทั้งหมดนะครับ ดังนั้นบริเวณคานหน้าก็มั่นใจได้เลยว่าไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ไปดูในส่วนของแก้มขวาแก้มซ้ายกันแล้วนะครับ มาดูแก้มซ้ายกันบ้างนะครับ ขวาเสร็จซ้ายตามเลยนะครับ แก้มซ้ายก็เหมือนกันนะครับ สภาพยังสมบูรณ์ดีอยู่ ไม่มีรอย ถอดให้เห็น ไปดูแนวของฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะครับ น็อตเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับ แนวตะเข็บ ฝากระโปรงขึ้นมานะครับ โลโก้เดิมอยู่ชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ สำหรับถือว่าสมบูรณ์นะครับ กับระยะทาง สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ครับ สเปคคร่าวๆความสมบูรณ์คร่าวๆของตัวรถนะครับ ก็ถือว่าคันนี้สภาพสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีตรงไหนให้แก้ไขอะไรมากมายนักนะครับ คนไหนที่สนใจในส่วนของ Nissan Navara นะครับ ตัวนี้เป็น Nissan Navara สองจุดห้า อี ตัว Black Edition นะครับ ราคาเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีแดงดำนะ ระยะระยะทางที่วิ่งไปคือ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ กิโลเนาะ ทะเบียน สอง ขอไข่รอจุฬาหนึ่งหนึ่งสามเก้า นะครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจมองหาตัว Nissan Navara คันนี้อยู่นะครับ หรืออยากได้รถกระบะ สี่ประตูนะครับ ไปไว้ใช้งานนะครับ ช่วงปีใหม่สงกรานต์ตอนนี้เรามีแคมเปญนะครับ พิเศษให้สำหรับลูกค้าที่สนใจในส่วนของ Nissan Navara คันนี้นะครับ ก็คือดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ต่อเดือนนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ระยะต่อตลอดสัญญาเลยนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดสัญญา หกสิบ เดือนนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะ แล้วมีแคมเปญที่นอกเหนือกันนั้นคือดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับ ลูกค้าคนไหนที่ไม่แน่ใจในส่วนของแคมเปญไม่มั่นใจในส่วนส่วนของสถานะตัวเอง ว่าตัวเองมีเครดิตดีหรือไม่ก็สามารถโทรมาสอบถามเครดิตเบื้องต้นได้กับคุณโชคนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับ ย้ำนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นเอาไว้ให้ได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับ ยังไงก่อนจากลากันไปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณโชคในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ